สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งเพจ เฟซบุ๊กเจพัดแปดแปดเนาะค่ะ แล้วก็ช่องบ่าวเส Channel แล้วก็ช่องเจภัทรพารวยเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้เจภัทรก็ได้มาไลฟ์สดทางเพจ Facebook เนาะค่ะเนาะเพจเจภัทรแปดแปดแปดเด้อค่ะเด้อ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เจภัทรนำเด้อค่ะ ทางช่อง YouTube ก็ช่องเจภัทรพารวยเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้เจภัทรจะมาให้แนวทางเนาะค่ะ ให้แนวทางของฮานอยเนาะค่ะเนาะ หลังจากเข้ามาหลายมื้อติดแล้วเด้อค่ะฮานอยเจภัทรเข้าตัวจอที่เจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะพิเศษเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามจะจะรู้ก็เมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าก็วิ่งรูดกับเขาทั้งสองเนาะค่ะเนาะแล้วก็วิ่งรูดกับเขาทั้งสองแล้วก็ตัวจอกับเขาเนาะค่ะเมื่อวานนี้เจ็ดห้ากับเขาเนาะค่ะ สวัสดี สวัสดีทางช่อง YouTube นำเนาะค่ะเนาะเจภัทรพารวยบ่าวเส Channel เด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อค่ะท่านผู้ชมทางเพจเจภัทรแชร์ให้นำเด้อค่ะ กดแชร์ออกไปเจภัทรมาวางแนวทางเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลนี่แนวทางรัฐบาลเจภัทรก็ได้วางแนวทางทางช่อง YouTube ไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าใกล้มื้อเจภัทรจะมาตัดให้เนาะค่ะเนาะจะตัดเหลือแค่ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับแนวทางฮานอย ก่อนอื่นเจภัทรก็ขอย้อนไปเบิ่งเมื่อวานเนาะค่ะเนาะเจภัทรไปเน้นเน้นที่เอ่อพิเศษสามปรากฏว่ามาปกติเนาะค่ะเนาะก็ผิดคาดหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็มาเข้าเข้าหกกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะเข้าหกกับเจ็ดมื้อนี้คือกันเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ก็ยังคงมีสามยังแฮงอยู่เด้อค่ะสามฮานอยเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ก็หลายมื้อแล้วล่ะค่ะ ที่ว่ามันเข้าติดๆกันเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขสูตรฮานอยลาวลาวเดี๋ยวมื้ออื่นเจภัทรก็จะลงแล้วก็เจภัทรก็จะมาไลฟ์ไลฟ์สดทางเพจเจภัทรแปดแปดแปดคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มาให้แนวทางของฮานอยเนาะค่ะเนาะฮานอย หลังจากมื้อวานนี้ถ้าผู้ใดอยู่ใน Facebook เนาะค่ะเนาะไปกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยค่ะ เจภัทรก็ลงวางแนวทางทางช่อง YouTube ช่องเจภัทรพารวยเนาะค่ะช่อง YouTube ช่องอ่าทาง Facebook อะเพจนะคะเป็นเพจเพจ Facebook นะคะพิมพ์เข้าไปว่าเจภัทรแปดแปดแปดเนาะค่ะเนาะมันก็จะขึ้นแล้วก็กดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้แนวทางของฮานอยเนาะค่ะฮานอยสูตรคิดสูตรคำนวณของเจภัทรเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม ผู้ใดมาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะมื้อนี้วิ่งลูดที่สามกับหกเนาะค่ะเนาะที่จริงมันก็จะมีเก้าแล้วก็เจ็ดอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะแต่ว่าเจภัทรเลือกสามกับหกเพราะว่าเลือกตามตามสูตรเนาะค่ะเนาะตามสูตรวิ่งลูดสามกับหกด้วยค่ะพิเศษปกติ วี ไอ พี พิเศษปกติ วี ไอ พี วิ่งลูดสี่สามกับหกเจภัทรจับคู่ให้ก็จะมีสามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ดเนาะค่ะเนาะสามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ดเด้อค่ะแล้วก็ส่วนหลักหกก็จะมีหกสอง หกสี่ หกเก้าหลักหกเนาะค่ะเนาะหกสอง หกสี่ หกเก้าแต่ว่าส่วนหลักเก้านั่นก็สวยเด้อค่ะท่านผู้ชมหลักเก้าหลักเก้ากับหลักเจ็ดเจภัทรก็ยังมักอยู่แต่ว่าเฮาก็เลือกเนาะค่ะเนาะเลือกเพราะว่าให้มันน้อยที่สุดอีกตัวอีกตัวหนึ่งที่เจภัทรเน้นให้เด้อค่ะที่เน้นๆเลยก็คือสามสอง สามสองเนาะค่ะเนาะสามสองนี่เน้นเลยสามสองฮานอยเนาะค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่เด้อค่ะเด้อฮานอยวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสูตรของเจภัทรเองเนาะค่ะเนาะคำนวณกันสดๆร้อนๆเลยเนาะค่ะวิ่งลูดที่สามกับหกเด้อค่ะเด้อลูดที่สามกับหกสามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ดแล้วก็หกสอง หกสี่ หกเก้าเด้อค่ะเด้อหกสอง หกสี่ หกเก้าแล้วก็พิเศษก็คือสามสองเนาะค่ะเนาะที่เจภัทรเจภัทรอันนี้ให้เนาะค่ะสามสองนี่เนาะค่ะเนาะบ่เห็นหรอกค่ะเพราะว่าบ่ได้กลับกล้องเดี๋ยวเจภัทรจะแปลให้เด้อค่ะเด้อเจภัทรจะแปลไว้ให้สำหรับแนวทางฮานอยเนาะค่ะเนาะฮานอยมื้อนี้เลขสามมันก็สองกับสามก็ยังสวยงามคือเก่าค่ะเจภัทรเลือกสามเจภัทรเลือกสามคือเก่าเนาะค่ะเนาะกลับมาเบิ่งกันว่ามือมือแลงนี่มันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็มีสาม สามฮานอยเนาะค่ะ มันก็มีพิเศษปกติ วี ไอ พี เจ้ภัทรพยายามว่าเจ้ภัทรจะ อุ๊ย ขอโทษ <laughs> ขาไปตำกล้อง มันก็ถิ่มสามบ่ได้ไหมคะ มันถิ่มสามบ่ได้ เจ้ภัทรเบิ่งแล้ว เจ้ภัทรก็ถิ่ม ถิ่ม ทิ้งสามบ่ได้ เก้าก็ เก้าก็สวย เก้าก็แรงอยู่ เก้ามันมีเทวีอยู่ แต่ว่าเจ้ภัทรก็จับให้หกเก้า หกเก้า หกสี่ หกสอง หลักหกเนาะค่ะเนาะ หลักสามก็สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด อันนี้ อันนี้เป็นแนวทางฮานอยเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นก็จะ มื้ออื่นเด้อค่ะท่านผู้ชม ทางเพจเจพัดแปดแปดแปดเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนากับฮานอยมื้ออื่นวันจันทร์ เจ้ภัทรก็จะมาวางแนวทางให้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม สำหรับลาวพัฒนา มื้อนี้ มื้อนี้ก็สามก็แฮงคือเก่าล่ะค่ะ เบิ่งกันแล้ว สามเนาะค่ะเนาะ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด เน้นที่สามสอง สามสอง สองสามเด้อค่ะ เน้นที่สามสอง สองสาม สองก็ยังได้ตำแหน่งสวยอยู่ ค่ะ นี่ก็เป็นชุดตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ของเจพัดเด้อค่ะ วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมฮานอยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยวิ่งรูดที่สามกับหก สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด หกสอง หกสี่ หกเก้า แล้วก็สามสองเด้อค่ะเด้อ สามสอง สำหรับทางนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ของเจพัดเด้อค่ะเด้อ ของฮานอยมื้อนี้ก็ทางช่อง Facebook เฮาก็เจพัดก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ ทางช่องอ่า YouTube เนาะค่ะเนาะ คลิปมื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ